นิยายเสียงเรื่องคุณตัวร้ายยังอยากจะหย่าอยู่ไหมครับ ตอนที่ ยี่สิบเก้า <coughs> จบ จบแล้วครับ <laughs> จิงฝานพอร้องเพลงจบแล้วก็วางไมค์เกาแก้มตัวเองอย่างเก้อกระดาก พระพระเจ้าช่วย ผู้กำกับฉินอุทานออกมาด้วยความตกใจ วาดมือกุมอก แทบจะส่างเมาแล้ว สำหรับผู้คนรอบโต๊ะตอนแรกที่จิงฝานบอกว่าจะร้องเพลง แม้จะตื่นตะลึงแต่ก็ไม่ได้คาดหวัง ด้วยเพราะจิงฝานดูไม่ใช่คนจะร้องเพลงได้ อย่างมากก็ระดับคนทั่วไปที่พอร้องได้บ้างในร้านคาราโอเกะ แต่ว่าพวกเขากลับต้องคิดใหม่ น้ำเสียงที่ต่างไปจากตอนพูดของจิงฝานสะกดให้ทุกคนหยุดคิดแล้วฟังเขา จริงอยู่ที่ไม่ได้ร้องเพลงแบบมีเทคนิคอะไร แต่การใช้เสียงกลับไม่ใช่เล่นๆ จิงฝานไม่ได้ร้องเพลงพอได้ แต่ร้องเพลงได้ไม่เลวเลยต่างหาก เชฟขนมหวานคนนี้จะเก่งรอบด้านเกินไปแล้ว เห็นที่คงเก่งทุกอย่างใน สิบแปด กระบวนยุทธ วาสนาประธานจางแล้ว ผู้กำกับฉินตื่นเต้นมาก ให้ตายสิ เพลงก็ดี เสียงร้องก็ดี นี่ถ้าเมียฉันร้องให้ฟังนะ ฉันคงทนไม่ไหวจับจูบไปแล้ว จางเจ๋อหมิงได้ยินแล้วนิ่งไป อยู่ๆในใจที่กำลังร้อนรุ่มพลันรู้สึกว่าที่ผู้กำกับฉินพูดมาก็ไม่ผิดเสียทีเดียว จิงฝานหัวเราะแห้งๆ พลางเอ่ยขอบคุณอย่างแบ่งรับแบ่งสู้ ไม่ได้ดีขนาดนั้นหรอกครับ <laughs> จี้ไปเยี่ยนเองก็ตื่นเต้นพอกัน จิงฝาน คุณร้องดีมากอย่างกับนักร้องมืออาชีพเลยอะ ผมเห็นด้วยครับ เดบิวต์เลยยังได้ เซี่ยเหลินอี้สำทับอีกคน หา เดเดบิวต์อะไรกันล่ะครับ <laughs> ไม่ไหวหรอกนะ นี่ถ้าเชฟเลิกเป็นปาติซิเย่ก็ยังมาเป็นนักร้องได้นะ ผมจะช่วยดันเอง โถเอ้ย โถเอ้ย ภรรยาร้องเพลงเพราะขนาดนี้ประธานจางคงได้ฟังทุกวันแง่ๆเลย ผู้กำกับฉินเอ่ยแซว จิงฝานพลันชะงัก ผู้คนทั้งโต๊ะยังคงตื่นเต้นกับความสามารถที่ไม่มีใครรู้ของจิงฝาน มีเพียงจางเจ๋อหมิงที่นิ่งเงียบ ทุกคนคงคิดว่าเขาฟังจิงฝานร้องเพลงบ่อยแล้วเพราะอยู่ด้วยกัน แต่ไม่เลย นี่เป็นสิ่งที่จางเจ๋อหมิงก็เพิ่งจะเคยรู้ ว่าภรรยาของเขาร้องเพลงได้ดีขนาดนี้ ดีขั้นว่าทุกคนที่โต๊ะกำลังจับจ้องจิงฝานเป็นตาเดียว ราวกับเป็นแร่ในดินหินในน้ำที่ต้องขุดขึ้นมาถึงจะเจอ พอเจอแล้วก็อยากเก็บไว้เป็นของตัวเอง วิเศษขั้นนั้นเลยล่ะ ไม่รู้เพราะแอลกอฮอล์ในร่างกายหรืออะไร ตอนนี้จางเจ๋อหมิงรู้สึกว่าตัวเองร้อนวูบวาบไปทั้งตัว มองหน้าจิงฝานแล้วอารมณ์คงที่ แต่พอหันไปมองคนอื่นๆที่จ้องภรรยาเขาอยู่ ก็เกิดหงุดหงิดขึ้นมาในใจ อยากกลับบ้านแล้วซ่อนคนไว้ ใครหน้าไหนก็ไม่ได้เห็น จางเจ๋อหมิงขบฟันแน่น สันกรามคมเด่นชัด แค่เพราะภรรยาเขาร้องเพลงเพราะก็พากันจ้องจนจิ่งฝานตัวจะทะลุอยู่แล้ว หน้าไม่อายกันจริงๆเลย และไม่รู้เพราะอะไรจู่ๆจิ่งฝานที่กำลังรับคำชมจากคนอื่นก็สัมผัสได้ถึงน้ำหนักที่หัวไหล่ พอเอี้ยวมามองก็เห็นว่าเป็นจางเจ๋อหมิงที่วางศีรษะซบอยู่บนไหล่เขา จิ่งฝานแข็งทื่อไปทั้งอย่างนั้น คนคนนี้เมาหนักมากเลยเหรอ ถึงขั้นทิ้งหัวมาซบแล้ว ทั้งยังเบียดเข้ามาอีก ดูท่าจะไม่ไหวแล้วจริงๆทว่าในมุมจิ่งฝานเห็นเพียงส่วนบนของศีรษะจางเจ๋อหมิงเท่านั้น ต่างจากคนอื่นๆที่เห็นใบหน้าของจางเจ๋อหมิงได้อย่างชัดเจน สีหน้าทะมึนคลึ้มกวาดไปทั่วทั้งโต๊ะกลม ดวงตาแข็งกร้าวเต็มไปด้วยความเย็นชาจดจ้องคนอื่นๆ อย่างกับว่ากำลังข่มขู่ผ่านทางสายตา คนอื่นๆที่โต๊ะต่างคิดว่าท่าทางหวงเจ้าของแบบนี้เหมือนจะเคยเห็นจากไหนมาก่อน อ๋อ พวกสุนัขพันธุ์ดุๆนี่เอง สรุปแล้วจางเจ๋อหมิงก็วิญญาณหลุด โชคดีที่ตอนลุกจากโต๊ะจิ่งฝานคอยพยุง ไม่อย่างนั้นทุกคนคงจะได้เห็นผู้บริหารที่เคยมาดดีสูงสง่ายากจะแตะต้องได้ ล้มพับสร้างตำนานบทใหม่ให้ผู้คนได้เอาไปพูดคุยหยอกล้อไปอีกนาน เอ่อ เดินดีๆนะครับ จิ่งฝานโอบประคองร่างกายสามี เจ้าของร่างหนาหนักที่ตอนนี้กลิ่นไวน์คลุ้งไปทั้งร่างประหนึ่งกลิ่นน้ำหอม อีกทั้งร่างกายยังเต็มไปด้วยไอร้อนที่ไม่รู้ว่าเพราะไข้ขึ้นหรือเพราะแอลกอฮอล์ จางเจ๋อหมิงไม่มีแรงกระทั่งยืนให้ตรงได้ ถมร่างทั้งร่างสู่อ้อมกอดของภรรยาที่ก็กึ่มๆไม่แพ้กัน โชคดีที่จิ่งฝานไม่ใช่คนตัวเล็กเกินไป และไม่ใช่คนอ่อนแอเกินไป ไม่อย่างนั้นจากพยุงคงต้องเปลี่ยนเป็นลากกันกลับบ้านแทนแล้ว จางเจ๋อหมิงวิงเวียน คอที่พยายามตั้งให้ตรงมาตลอด พอพ้นสายตาของคนอื่นมันก็เอียงซบข้างศีรษะของจิ่งฝาน เอ่อ ใกล้ถึงรถแล้วครับ อดทนอีกหน่อยนะ คนตัวเล็กกว่าคิดว่าคงจะมีแค่ร่างกายตัวเองที่ทำงานหนัก ที่ไหนได้หัวใจกลับมาเต้นไม่เป็นสัมทำงานหนักไปด้วยอีก จางเจ๋อหมิงยามนี้ทรงตัวไม่ไหว ใช้แขนข้างหนึ่งโอบเอวจิ่งฝานกำชายเสื้อของจิ่งฝานเอาไว้ ส่วนมืออีกข้างก็กำชายเสื้อฝั่งด้านหน้าของจิ่งฝาน ตอนนี้ไม่สามารถพึ่งพาตัวเองได้แล้ว อีกทั้งเสียงลมหายใจยังหอบที ดีแค่ไหนที่ขาเขายังทำงานได้ จิ่งฝานสติจะเตลิดแล้ว เอาเข้าจริงเขาก็อาการไม่ได้ดีไปกว่าจางเจ๋อหมิง ไวน์สามแก้วก็ทำให้เขาเดินเซได้เหมือนกัน อาการตัวร้อนวูบวาบหน้าแดงเถือกนี้ก็ได้มาจากแอลกอฮอล์ในร่างกายล้วนๆ ที่ยังพยุงจางเจ๋อหมิงได้นี่ก็เต็มกลืนแล้ว เวียนหัว จางเจ๋อหมิงพึมพำอยู่ข้างหูจิ่งฝาน เจ้าของหูร้อนเผาไปทั้งสรรพางกาย น้ำเสียงที่เคยเย็นชามาตลอดยามนี้กลับติดจะออดอ้อน จิ่งฝานตั้งรับไม่ทันจริงๆ เอ่อ อีกนิดจะถึงรถแล้วครับ ทนเดินหน่อยนะ เดินไม่ไหว จิงฝานรู้สึกคล้ายว่าแอลกอฮอล์ในร่างกายเพิ่มขึ้นกระทันหันเพียงเพราะลมจากริมฝีปากของจางเจ๋อหมิงที่รดรินบนใบหูเอ่อต้องไหวสิครับ พิงผมได้แต่ต้องเดินเองนะถ้าคุณเดินไม่ไหวผมเองก็อุ้มคุณไม่ไหวเหมือนกันน่ะ จางเจ๋อหมิงเหมือนฟังเข้าใจพยายามเดินสุดความสามารถแต่ร่างกายส่วนบนเขากลับพึ่งพิงจิงฝานทั้งหมดหนักเอาเรื่องเชียวละ พอถึงรถแล้วอี้เซวียนก็ลงไปเปิดประตูให้เจ้านายทั้งสองคนแต่ว่าพอจะเข้าไปช่วยพยุงตามหน้าที่กลับได้สายตาอาฆาตจากเจ้านายสุดที่รักมาราวกับว่าถ้ายื่นมือเข้าไปช่วยเจ้านายสุดที่รักจะไล่เขาออกภายในคืนนี้เขาจึงหดมือกลับอย่างพยายามทำความเข้าใจ อี้เซวียนเหงื่อตกสับสนสงสัยทำได้แค่ยืนมองจิงฝานที่กำลังประคองจางเจ๋อหมิงขึ้นรถอย่างทุลักทุเล โดยที่จางเจ๋อหมิงนั้นกำลังเบียดเสียดร่างกายประหนึ่งจะมุดเข้าไปในร่างของภรรยาตัวเอง เห็นคนเขาว่ากันว่าคนเมามักจะขาดความยับยั้งชั่งใจเผลอทำสิ่งที่ปกติเก็บกดเอาไว้ ตัวอย่างที่ได้เห็นวันนี้คือเจ้านายเขางั้นสินะ พอจิงฝานยัดคนเมาขึ้นรถได้แล้วโดยที่เขายังคงโดนคนเมาเกาะอยู่ก็รีบเอ่ยกับอี้เซวียน เออเลขาอี้ครับเหมือนว่าประธานจางจะมีไข้ตอนนี้ตัวเขาร้อนมากเลยแถมยังเมาตั้งขนาดนี้ด้วยเรารีบกลับบ้านกันเถอะครับ อี้เซวียนรีบทำตามคำสั่งอย่างรวดเร็วโดยมองข้ามท่าทางออซ้อของเจ้านายสุดที่รักที่มีต่อภรรยาจำกัดเวลาไปกำลังสงสัยอยู่ว่าตอนนี้เจ้านายเมาจริงหรือแกล้งเพื่อจุดประสงค์บางอย่างกันแน่ทำไมสายตาที่เขม็งมองมาที่เขามันถึงได้ข่มขู่ขนาดนี้ แต่ว่าตั้งแต่ทำงานกับจางเจ๋อหมิงมาหลายปีนี่เป็นครั้งแรกที่เขาได้เห็นท่านประธานคนนี้เมาเขาจึงสับสนกับการแสดงออกแปลกๆของจางเจ๋อหมิงจนทำตัวไม่ถูก พอถึงบ้านแล้วจิงฝานก็ยังคงเป็นคนที่ต้องพยุงจางเจ๋อหมิงเข้าบ้านเพราะอีกฝ่ายไม่เอาใครเลยเกาะติดอยู่กับตัวจิงฝานประหนึ่งเอากาวป้ายไว้ ขั้นที่ว่าพอถึงห้องของจางเจ๋อหมิงแล้วพอจะเอาอีกฝ่ายวางลงบนเตียงก็ยังไม่วายพาจิงฝานล้มตัวลงไปบนเตียงด้วย แขนของจางเจ๋อหมิงข้างหนึ่งพาดยาวโอบหัวไหล่อีกข้างพาดยาวโอบสะโพกแล้วจิงฝานจะไปมีปัญญาขัดขืนอะไรนอกจากจะร่วงลงไปนอนคว่ำอยู่บนตัวของจางเจ๋อหมิง ฉันเวียนหัว คนเมายังคงพึมพำ ส่วนคนเมาน้อยที่โดนกักตัวก็สงสัยเหลือเกินว่าเวียนหัวมันเกี่ยวอะไรกับการมากอดตนไว้แบบนี้ คุณปล่อยผมก่อนนะ เพราะคุณเพิ่งดื่มมาเลยทานยาทันทีไม่ได้ ผมคงต้องเช็ดตัวให้คุณอย่างเดียว อย่างน้อยๆก็น่าจะทำให้ไข้ลดเพราะงั้นปล่อยผมก่อนนะครับ จิงฝานโดนกอดรัดจนจมอยู่ในอกของจางเจ๋อหมิงแล้วไม่คิดว่าคนเมาจะมีแรงขั้นทำคนกระดุกกระดิกไม่ได้ คนเมาแรงเยอะขนาดนี้เชียวเหรอ ไม่เอา พอดีมือแล้ว ฮะ จิงฝานชะงัก อี้เสวียนได้ยินแล้วก็ถึงขั้นเลิกลักพอกัน จิงฝานหัวจะปวดกับคำตอบพอดีมือแล้วยังไงพอดีมือแล้วจะไม่ปล่อยเหรอจะอยู่กันอย่างนี้หรือไงแล้ว เออเลขาอี้ช่วยผมหน่อยสิครับ จิงฝานจนปัญญาจะช่วยเหลือตัวเองออกจากอ้อมกอดของคนเมาแล้ว ทว่าทางอี้เสวียนเองก็จนปัญญาเหมือนกันเรื่องอะไรน่ะเหรอก็จนปัญญาจะเข้าไปช่วยจิงฝานไงล่ะ จิงฝานโดนกอดจมอกคงไม่เห็นว่าเจ้านายเขาทำสีหน้าอย่างไรอยู่ความจริงเขาตั้งใจจะเข้าไปช่วยจิงฝานได้สักพักแล้วแต่สายตาของเจ้านายที่จดจ้องเขาอยู่ตลอดทำให้อี้เสวียนไม่กล้าขยับแววตาขมึงทึงกึ่งไล่กึ่งข่มขู่แสดงออกชัดเจนโดยไม่ต้องพูดว่าอย่าเข้าไปยุ่งกับสถานการณ์ตอนนี้เด็ดขาดไม่งั้นหมดอนาคตแน่ อี้เสวียนชักสงสัยขึ้นมาจริงๆแล้วสิว่าเจ้านายสุดที่รักเขาตอนนี้เมาจริงหรือเมาปลอมกันแน่ ผมจะไปยกน้ำอุ่นกับผ้าสะอาดมาให้นะครับ ในเมื่อเข้าไปยุ่งไม่ได้ก็คงได้แต่ถอยทัพรู้สึกผิดกับจิงฝานแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ จิงฝานงุนงงที่เลขาสามีปล่อยตัวเองไว้อย่างนี้ทั้งที่ขอความช่วยเหลือแล้ว เขาถอนหายใจทิ้งแต่ไหล่จางเจ๋อหมิงเบาๆสองทีด้วยอารมณ์แบ่งรับแบ่งสู้ ปล่อยก่อนนะครับนะเดี๋ยวผมช่วยเช็ดตัวให้ จางเจ๋อหมิงยังไม่ขยับทั้งที่กอดอยู่ก็ยังจะเพิ่มแรงขึ้นอีกเราจะดูดกลืนจิ่งฝานผ่านทางร่างกาย นี่ที่ผมพูดคุณรู้เรื่องใช่ไหมครับ ถ้าทำแบบนี้ต่อไปผมจะพลอยเวียนหัวไปด้วยนะ จางเจ๋อหมิงปกติก็เผด็จการเอาแต่ใจอยู่แล้วพอเมายิ่งไปกันใหญ่ จิ่งฝานก็ทำได้แค่เกลี้ยกล่อมเจรจาอย่างประนีประนอมที่สุด เออจางเจ๋อหมิงคุณปล่อยผมก่อนนะ ถ้า ถ้าเช็ดตัวเสร็จแล้วผมจะ เอ่อให้กอดต่อ แบบนั้นดีไหมครับ เพราะงั้นก็ปล่อยก่อนนะครับ นะ หนนี้จางเจ๋อหมิงคล้ายรับฟังแล้วค่อยๆคลายวงแขนของตัวเองออกจากร่างกายจิ่งฝานพอดีกับที่อี้เซวียนกลับมาพร้อมของที่ลงไปเอา เลขาอี้ครับปกติประธานจางเมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้งั้นเหรอครับ อี้เซวียนอยากจะพูดออกไปให้ชัดๆเหลือเกินว่าไม่น่าใช่แต่เขาคิดว่าควรจะไว้หน้าเจ้านายของตัวเองสักหน่อย <coughs> นี่เป็นครั้งแรกที่ผมเห็นท่านประธานเมาครับ นิสัยเวลาเมาแบบนี้ผมก็เพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรก จิงฝานอดจะแปลกใจไม่ได้ งั้นวันนี้เขาก็ดื่มเยอะกว่าปกติขั้นว่าเมาจนเป็นแบบนี้เลยงั้นสินะครับ อี้เสวียนผงกหัวรับ ใช่ครับแล้วก็คงเพราะมีไข้ด้วย อ่า นั่นสินะ อี้เสวียนรู้สึกว่ามีคนจ้องเขม็งมาทางเขาจนแสบร้อนตัวไปหมด อยู่ที่นี่ต่อไปไม่ได้แล้ว ผมยังมีงานบางส่วนที่ต้องจัดการแทนท่านประธาน ขอตัวก่อนนะครับ ถ้าต้องการอะไรสามารถเรียกพ่อบ้านกะกลางคืนได้ ผมจะให้พวกเขาเฝ้าอยู่หน้าห้องนอน อ๋อ ครับ ถ้าจัดการเสร็จแล้วเลขาอี้กลับบ้านได้เลยนะครับ ดึกมากแล้ว จิงฝานพยักหน้ารับคำ ปล่อยอี้เสวียนไปทำงานที่ว่า ปกติตอนกลางคืนในบ้านหลังใหญ่ของตระกูลจาง จะมีพ่อบ้านกะกลางคืนไม่กี่คนกับบริการดคนสนิทคอยดูแล อี้เสวียนเป็นเลขาอยู่ทำงานข้างกายจางเจ๋อหมิงถึงแค่ตอนที่งานอีกฝ่ายยังมีให้ทำเท่านั้น ปกติอีกฝ่ายจะกลับไปตั้งแต่ช่วงค่ำแล้ว หลังอี้เสวียนไปแล้วจิงฝานก็เริ่มลงมือทำสิ่งที่ต้องทำ อย่างการเช็ดตัวให้คนเมา ที่พอเมาแล้วกราฟนิสัยเอาแต่ใจก็ดิ่งลงเหว ผมเช็ดหน้าให้ก่อนนะ เช็ดแล้วเดี๋ยวแปะเจลลดไข้ให้ครับ จิงฝานค่อยๆทำสิ่งที่ว่าอย่างเบามือ ราวกลัวพลาดจะบาดหน้าหล่อเหลาคมคายหาใครเทียบยากของจางเจ๋อหมิง จากนั้นก็แปะเจลลดไข้ให้อีกฝ่าย ความเย็นทำให้จางเจ๋อหมิงสะดุ้งเบาๆ จางเจ๋อหมิงไม่ได้หลับตา แม้จะปลือปลอยคล้ายจะม้อยหลับได้ตลอดเวลา แต่สายตาอ่อนล้านั่นกลับไม่ได้ลับไปจากจิงฝานเลย ทุกการเคลื่อนไหวของจิงฝานล้วนถูกจับจ้องด้วยสายตาอ้อยอิงทว่าร้อนแรง เป็นสายตาของคนเมาไร้สติ ที่เตรียมจะหลับได้ตลอดเวลา แต่ดันทุลังจะตาต่อตากับคนอื่น เพียงแต่แค่เพราะจางเจ๋อหมิงหน้าตาไม่ธรรมดา พอทำสีหน้าแบบนี้เลยเอาเรื่องขั้นทำคนหน้าร้อนเผาได้ ผม ผมจะเช็ดตัวให้คุณ เพราะงั้นคงต้องถอดเสื้อเชิ้ตคุณออกนะครับ อย่าว่าผมนะ จางเจ๋อหมิงไม่ได้ค้านสักคำ ยังคงเลื่อนสายตามองการกระทำของจิงฝาน กระดุมเชิ้ตของจางเจ๋อหมิงไม่ได้ปลดยาก แต่มือของจิงฝานกลับสั่นระริก ไม่รู้เพราะเมาพอตัวหรือเพราะเจ้าของเสื้อเอาแต่จ้องตาเป็นมัน จ้องราวกับกำลังหาอะไรในตัวจิงฝาน สายตาปลือๆนั่นแฝงความกระหายบางอย่างเอาไว้ จิงฝานหันไปสบตาตอบก็มองไม่ออกว่าคนเมาคิดอะไรอยู่ กระดุมเม็ดที่หนึ่งผ่านไป เม็ดที่สองก็ผ่านไป พอเสื้อเปิดก็เผยแผ่นอกหนาดูสุขภาพดีกระแทกตาจิงฝาน ปกติจางเจ๋อหมิงสวมเชิ้ตตัวใหญ่และไม่รัดรูป เพราะฉะนั้นยากมากที่จะได้เห็นทรวดทรงอย่างนี้ แต่ว่าตอนนี้มันกำลังอยู่ในรัศมีสายตาของจิงฝานแล้ว เขารู้สึกเหมือนแอลกอฮอล์ในร่างกายทำงาน มึนเมาขึ้นมาชั่วขณะเพราะลอบมองกล้ามหน้าอกของสามี กระดุมเม็ดที่สามถูกปลดอย่างยากลำบาก ส่วนหนึ่งเพราะคนปลดจิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว อีกส่วนหนึ่งเพราะสายตาของจางเจ๋อหมิงเองก็เริ่มจดจ้องจิงฝานด้วยแรงอารมณ์ที่มากขึ้นอย่างชัดเจน จิงฝานทนสายตานั้นไม่ไหวจึงหันไปคว้าผ้าหมาที่ใช้เช็ดหน้าจางเจ๋อหมิงเมื่อครู่ ได้มาแล้วก็วางแหมะปิดตาจางเจ๋อหมิงไว้ รู้สึกไม่เห็นสายตาอีกฝ่ายแล้วค่อยยังชั่วขึ้นหน่อย ทว่าในจังหวะที่กำลังปลดกระดุมเม็ดที่สี่โลกตรงหน้าจิงฝานพลันพลิกคว่ำขมำหงาย จางเจ๋อหมิงหยิบผ้าที่ปิดตาตัวเองออกแล้วเขวี้ยงไปไกลจนมันฟาดเข้ากับผนังห้องร่วงแหมะลงกับพื้น จากนั้นก็รวบตัวจิงฝานสลับตำแหน่งวางจิงฝานลงบนผืนเตียงในขณะที่ตัวเองเป็นคนค่อมอยู่เหนือร่างของจิงฝาน คุณจู่ๆเป็นอะไรไปครับตั้งสติหน่อยสิ จิงฝานผลักไหล่คนเมาแต่แรงดีเบาๆซึ่งแน่นอนว่าไม่ขยับจางเจ๋อหมิงยังคงอยู่เหนือร่างและยังคงมองตรงลงมาที่เขาสายตาปลือปลอยแท้ๆแต่กลับดูทรงพลังมากประหนึ่งว่ามีสิ่งที่ต้องการจากจิตใต้สำนึก จางเจ๋อหมิงนิ่งและดูเยือกเย็นมากสายตาที่จดจ้องจิงฝานก็นิ่งเช่นกันแต่ความร้อนรุ่มกลับส่งไปถึงจิงฝานจนรู้สึกได้ มันปะทุผ่านทุกจุดที่อยู่ใกล้กัน นี่จางเจ๋อหมิง คุณมีสติอยู่ไหมครับ รู้ไหมว่าผมเป็นใครอ่ะแล้วคุณกำลังทำอะไร ถึงจะถามไปจิงฝานก็ยังไม่ได้คำตอบกระทั่งดันไหล่จางเจ๋อหมิงให้ออกห่างยังไม่ขยับเลย ยามนี้จางเจ๋อหมิงไม่คิดจะฟังใครทั้งนั้นนอกจากจิตใต้สำนึกของตัวเองเขารู้สึกมาตลอดว่าถ้าไม่ใช่ตอนนี้แล้วจะเป็นตอนไหนเหมือนเขาจะเมาแต่ก็เหมือนจะไม่ใช่มันรู้สึกตัวแต่ยากจะยับยั้งชั่งใจ ในสมองมีแต่ประโยคที่ผู้กำกับชินเอ่ยให้ได้ยินวนไปวนมาไม่หยุด นี่ถ้าเมียฉันร้องให้ฟังฉันคงทนไม่ไหวจับจูบไปแล้ว จางเจ๋อหมิงคิดมาตลอดตั้งแต่หลังจิงฝานร้องเพลงจบกระทั่งตอนนี้ เขาคิดว่าคำพูดนี้ของผู้กำกับฉินไม่เลวเลยเป็นความคิดที่ดีมากเขาอดทนมานานจนตอนนี้ทนไม่ไหวแล้วยิ่งมองทุกๆการกระทำของจิงฝานร่างกายเขายิ่งร้อนเผา ร่างกายนุ่มนิ่มที่ได้จับต้องแล้วก็ยากจะละมือ ดวงตาที่ใสกระจ่างสะท้อนแสงไฟ พวงแก้มซับสีเลือดฝาด ปลายจมูกแดงระเรื่อและริมฝีปากสีเชอร์รี่ที่ขยับเอ่ยออกมาด้วยกระแสเสียงนุ่มนวล ทนได้นานขนาดนี้ก็แทบจะสำเร็จวิชาเซียนได้อยู่แล้วแต่จางเจ๋อหมิงจะเหินหาวไปเป็นเทพเซียนที่ไหนกันแล้ว จิงฝานผลักไหล่เขาแรงบางเบาราวผีเสื้อตอม จางเจ๋อหมิงก็เลยรวบแขนเรียวทั้งสองข้างของคนตัวเล็กกว่าขึ้นไปกักไว้ที่เหนือหัวของอีกฝ่าย ใช้เพียงมือข้างเดียวก็พันธนาการข้อมือทั้งสองข้างนั้นไว้ได้แล้ว จากนั้นก็ใช้มือข้างที่เหลือลูบพวงแก้มนุ่มนิ่มของจิงฝาน ไล่ไปเชยคางของอีกฝ่ายขึ้นจิงฝานตกใจจนตาโต ริมฝีปากเผยอตามองศาใบหน้าที่ถูกช้อนขึ้น จางเจ๋อหมิงไม่รอแล้ว แค่นี้ก็นานเกินกว่าจะยับยั้งชั่งใจได้ เขาประกบริมฝีปากกดลงไปที่กลีบปากของจิงฝาน เริ่มต้นด้วยการบดขยี้จากด้านนอก ความนุ่มหยุ่นเบียดเสียดกันอยู่สักพัก กระทั่งจิงฝานที่ตกใจเปลี่ยนเป็นหลับตาพลิ้ม รับริมฝีปากร้ายกาจของจางเจ๋อหมิงอย่างจำยอม จางเจ๋อหมิงยกยิ้มในใจแล้วเริ่มขั้นตอนต่อไป ขยับริมฝีปากขบและดูดเอาความอ่อนหวานนุ่มนวลมาจากจิงฝาน ทั้งยังเลียกลีบปากบางๆนั่นราวจะเก็บเอาทุกสัดส่วนของมัน ทุกซอกทุกมุมของปากจิงฝานล้วนเปียกแฉะ พอลงลิ้นแล้วจางเจ๋อหมิงก็ไม่หยุด แหย่ลิ้นชื้นของตัวเองผ่านรอยแยกเพื่อจะทำการลุกล้ำ จิงฝานกระตุกเล็กน้อยเพราะแนวฟันโดนเลีย ไม่คาดคิดว่าวิธีจูบของจางเจ๋อหมิงจะเอาเรื่องขั้นนี้ จางเจ๋อหมิงยังไม่หยุด พอจิงฝานทำอะไรไม่ถูกจนเปิดปากให้ เขาก็จัดการต่อทันที ลิ้นร้อนผลุบเข้าสู่โพรงปากเล็ก ลิ้นไม่ประสิประสาในนั้นขยับหลบราวโดนต้อนแล้วไม่รู้จะทำยังไง จางเจ๋อหมิงก็เลยเกี่ยวมันเอาไว้แล้วค่อยๆหยอกล้อเพื่อให้มันชินกับการคลอเคลียของลิ้นเขา จังหวะจูบของจางเจ๋อหมิงเดี๋ยวเร่งเดี๋ยวผ่อน คนจูบไม่เก่งอย่างจิงฝานตามไม่ทันสักนิด แถมจางเจ๋อหมิงยังดูไม่เหมือนคนเมาแล้วด้วย แรงเขาดีเกินไปแล้ว จางเจ๋อหมิงจูบเก่งจนจิงฝานเผลอหลุดส่งเสียงออกมา ทั้งยังหอบหายใจถี่เพราะหาจังหวะหายใจไม่เจอ เขาจึงจำเป็นต้องผ่อนจังหวะจูบให้ ทว่าพอเขาป่ายลิ้นไปถูไถเพดานปากของจิงฝานทีไร ร่างกายเล็กๆใต้ร่างเขาก็จะกระตุก เห็นทีจะโดนจุดที่ทำให้ว้าวุ่น จางเจ๋อหมิงเห็นแบบนั้นแล้วชอบใจเลยแกล้งอยู่หลายที จนจิงฝานคลางอื้ออึงประท้วง อันที่จริงจางเจ๋อหมิงส่างเมาได้สักพักแล้ว ตอนนี้คนที่เมาดูเหมือนจะเป็นจิงฝาน ไม่รู้เพราะแอลกอฮอล์จากร่างกายเขาส่งต่อไปสู่อีกฝ่ายผ่านรสจูบหรือเปล่า จิงฝานถึงได้มีสีหน้ามึนเบลอทั้งยังแดงซ่านลามไปทั้งยอดใบหูและลำคอละหง ดวงตาเองก็ฉ่ำน้ำคล้ายคนร้องไห้ หรืออาจจะเมาจูบที่เขาป้อนให้ล้วนๆ จางเจ๋อหมิงอดจะเอ็นดูไม่ได้จริงๆ แล้วแบบนี้จะให้หยุดรังแกได้ยังไงกันล่ะ จูบนี้จึงลากยาวไปเกือบสิบห้านาที จางเจ๋อหมิงหยุดหลังรู้สึกว่าจิงฝานนิ่งไป เขาผ่าร่างกายออกแล้วจดจ้องลงไปยังร่างเล็กใต้ร่างเขา จิงฝานหลับไปแล้ว หลับไประหว่างจูบกับเขา ดูเหมือนเขาจะลืมเบามือ เล่นเอาหลับคาเตียงทั้งที่โดนกอบโกยอยู่ จางเจ๋อหมิงมองผลจากการกระทำของตัวเองด้วยความรู้สึกมากมายที่ก่อขึ้นในอก จิงฝานตัวแดงเถือกที่ปลายหางตาซึ่งปิดสนิทมีน้ำใสคลออยู่ ราวกับคนที่เพิ่งโดนรังแกมาแล้วสู้ไม่ได้ ริมฝีปากบวมเจิดแดงแจ๋ เป็นร่องรอยที่บ่งบอกว่าคนลงมือกระทำด้วยความรุนแรง ร้อนรุ่มและหิวกระหายแค่ไหน หน้าอกบางๆที่อยู่ใต้เสื้อผ้ามิดชิด ยังคงกระเพื่อมอยู่เลยเพราะหายใจไม่ทัน อริยบทของจิงฝานไม่ได้ว่าวิวแต่ตอนนี้กลับยั่วยวนคนได้อย่างน่าประหลาดขั้นทำจางเจ๋อหมิงละสายตาไปไม่ได้หลายวินาที เขาหลุดจากภวังค์ได้เพราะรู้สึกถึงความเปียกชื้นที่รูจมูกข้างหนึ่ง เขาเลือดกำเดาไหลหยดลงไปที่พวงแก้มจิงฝานหยดหนึ่งเล็กๆเวนเอ้ย ไม่รู้เพราะโหมงานหนักจนป่วยเพราะดื่มแอลกอฮอล์มากไประหว่างป่วยหรือเพราะสภาพร่างกายของจิงฝานที่อยู่ต่อหน้าเขาตอนนี้ เลือดถึงได้สูบฉีด เขาเอื้อมไปหยิบทิชชู่เช็ดเลือดกระหายของตัวเองออกจากแก้มของคนตัวเล็กจากนั้นก็อุดไปที่รูจมูกของตัวเองแล้วจัดการรวบจิงฝานเข้าสู่อ้อมกอดนอนกอดจิงฝานไปทั้งอย่างนั้น ปกติแล้วเตียงหลังนี้กว้างและเย็นเยือกมากทว่าวันนี้ราวกับใต้เตียงสุมไฟเอาไว้บรรยากาศโดยรอบร้อนเผาไปหมดเตียงทั้งหลังละอุจากความต้องการของใครบางคนทั้งคืน เจลลดไข้ที่แปะอยู่บนหัวเอาอุณหภูมิทุกส่วนของร่างกายจางเจ๋อหมิงไม่ลงด้วยซ้ำแต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ไม่คิดจะปล่อยกอดคนในอ้อมแขนสุมไฟให้ตัวเองต่อไปทั้งคืน จิงฝานสะดุ้งตื่นขึ้นมาเพราะรู้สึกว่าร้อนเกินกว่าจะนอนได้พอตื่นเต็มตาแล้วมองไปรอบๆจึงรู้สาเหตุว่าทำไมถึงร้อนหนึ่งคือตนกำลังนอนอยู่ในอ้อมกอดของจางเจ๋อหมิง จุดนี้เขาตกใจจนผงะหาทางมุดออกจากวงแขนของจางเจ๋อหมิงโดยให้เงียบและเบาที่สุด สองคือตัวจางเจ๋อหมิงร้อนมากไข้ไม่ได้ลดลงเลยทั้งดูเหมือนตัวจะแดงและดูทรมานกว่าเดิมสีหน้าที่กำลังหลับอยู่ดูยุ่งเหยิงวุ่นวายคล้ายคนเก็บกดอะไรบางอย่างไว้ไม่ได้ปลดปล่อยสีหน้าดูอึดอัดแปลกๆเห็นทีเมื่อคืนไม่ได้เช็ดตัวให้ร่างกายอีกฝ่ายเลยสะสมความร้อนอยู่แบบนั้น แง่ล่ะก็เมื่อคืนจางเจ๋อหมิงดัน จิงฝานนึกขึ้นได้แล้วตัวพลันค่อยๆร้อนเผาจากล่างสู่บนริมฝีปากเสียวแปลบขึ้นมาชั่วขณะสับสนสงสัยไปแวบหนึ่งว่าจางเจ๋อหมิงทำแบบนั้นทำไมสุดท้ายคิดโดยไม่เข้าข้างตัวเองก็คือจางเจ๋อหมิงเมาและคงเก็บกดมานานเพราะเอาแต่ทำงานหามรุ่งหามค่ำไม่ได้ไปเจอคนหรือปลดปล่อยก็เลยเป็นแบบนั้นอีกฝ่ายคงเมาจนไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจูบใครไปเพราะตอนถามว่ารู้ไหมว่าตัวเองเป็นใครอีกฝ่ายก็ไม่ตอบ เห็นทีเมื่อคืนเมาตั้งขนาดนั้นตื่นมาคงจำอะไรไม่ได้แล้ว เพราะฉะนั้นจิงฝานเองก็จะทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเหมือนกัน จิงฝานสะบัดหัวไล่ความคิดฟุ้งซ่านรีบลงไปขนของสำหรับเช็ดตัวขึ้นมาเช็ดตัวให้คนกึ่งหลับกึ่งตื่น ที่กำลังแสดงสีหน้าออกชัดว่าคลั่นเนื้อคลั่นตัวและเปลี่ยนเจลลดไข้ให้ ตอนเช็ดตัวคงเพราะน้ำเย็นจางเจ๋อหมิงจึงส่งเสียงต่อต้านออกมาเล็กน้อย จิงฝานปาดเหงื่อแต่เช้าเลย แต่แปลกทั้งที่เมื่อคืนจิงฝานโดนป้อนน้ำลายไปตั้งขนาดนั้นแต่ร่างกายก็ยังปกติดีกลับกันจางเจ๋อหมิงที่ส่งต่อหวัดมาให้กลับทรุดหนักมากกว่าเดิม ร่างกายจิงฝานคงแข็งแรงภูมิดีพอตัวละมั้ง เอ้ยแย่แล้ว คงเพราะเช็ดตัวให้คนป่วยอย่างขมักเขม้นเกินไป หันกลับมาที่กระมังใส่น้ำอีกทีน้ำก็หกเลอะตู้ข้างเตียงแล้ว จิงฝานจำต้องรีบเช็ดทำความสะอาด น้ำบางส่วนไหลหยดเข้าไปในลิ้นชักจนเขาจำต้องถือวิสาสะดึงลิ้นชักนั้นออกมา เพื่อดูว่าน้ำเข้าไปแล้วทำของด้านในเปียกหรือเปล่า โชคดีที่ลิ้นชักไม่ได้ล็อกไว้ จิงฝานจึงสามารถเลื่อนออกมาตรวจสอบดูได้ แต่ว่าน้ำไม่ได้เข้าไปด้านในเยอะขั้นทำให้ของด้านในเปียก เพียงแต่มีของอย่างหนึ่งที่สะดุดตาจิงฝานทำให้เขาชะงักไปครู่หนึ่ง และอดไม่ได้ที่จะเสียมารยาทหยิบมันขึ้นมาดู พอดูแล้วก็หลุดอุทานออกมา ดูดีชะมัดเลย ที่อุทานเพราะอย่างแรกมันดูดีมากๆ ส่วนอย่างที่สองเพราะมันดูคุ้นตามากๆ สิ่งของที่ว่าเป็นรูปโพลารอยด์ใบหนึ่ง คนในรูปไม่ใช่ใครที่ไหนแต่เป็นจางเจ๋อหมิง ทว่าเป็นจางเจ๋อหมิงเมื่อนานมาแล้ว ในรูปถ่ายอีกฝ่ายดูเด็กมาก แม้จะหันข้างก็ตาม ความหล่อเหลาคมคายของเด็กหนุ่มวัยรุ่นก็ยังคงเด่นชัดออกมา พื้นหลังของรูปคือต้นดอกบ๊วยที่กำลังบานสะพรั่ง จางเจ๋อหมิงในเวลานั้นกำลังจดจ้องมองทิวทัศน์ดอกบ๊วยอยู่ ส่วนด้านหลังไปอีกก็เป็นตึกที่มีตัวอักษรขนาดใหญ่ติดอยู่ เพราะค่อนข้างมัวและไกลจึงอ่านได้คร่าวๆว่าเป็นชื่อมหาวิทยาลัย รูปนี้ถูกถ่ายเมื่อครั้งจางเจ๋อหมิงยังเป็นนักศึกษา อย่างนั้นสินะ หากดูรูปถ่ายใบนี้อย่างลึกซึ้งจะเห็นว่าภาพค่อนข้างเบลอ ไม่ได้โฟกัสคนในรูปเท่าไหร่คล้ายไม่ได้ตั้งใจจะถ่ายอีกฝ่ายแต่แรก ประหนึ่งว่าเจ้าของกล้องกำลังถ่ายวิวทิวทัศน์ แต่ดันบังเอิญไปสะดุดตากับคนคนหนึ่งที่อยู่ไม่ไกล กลายเป็นว่าสายตาไม่ได้มองกล้องแล้ว แต่มองคนที่ยืนอยู่ตรงนั้นผ่านตาเนื้อ แต่มือก็ยังคงกดชัตเตอร์อยู่ รูปที่ออกมาจึงดูเร่งรีบและตกตะลึง คล้ายว่าคนถ่ายหลงเสน่ห์คนในรูปในวินาทีแรกที่ได้เจอนั้น แล้วกดถ่ายโดยที่ไม่รู้เนื้อรู้ตัว เพราะคนในรูปหล่อเหลาและดึงดูดมาก ภาพนี้คุ้นตาจิงฝานจริงๆ ใครเป็นคนถ่ายให้จางเจ๋อหมิงกัน เพื่อนของเขางั้นเหรอ แต่ถ้าเป็นเพื่อนทำไมไม่ถ่ายให้ชัดๆดีๆ แต่ถ่ายอย่างกับคนตกใจ แล้วทำไมจางเจ๋อหมิงถึงเก็บรูปใบนี้ไว้ตรงนี้ ช่างเถอะ ไม่ใช่เรื่องของเราเสียหน่อย ยุ่งไปก็เสียเวลาเปล่า พอจิงฝานดูแลจางเจ๋อหมิงเท่าที่จะทำได้แล้ว ก็เตรียมออกจากห้องไปทำเรื่องของตัวเองบ้าง ก่อนไปยังเขย่าตัวจางเจ๋อหมิงเบาๆ และกระซิบบอกลาอีกฝ่ายที่กำลังสลึมสลือเพราะพิษไข้ด้วย เออผมไปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะลงไปบอกป้าเฉียนให้ทำโจ๊กอุ่นๆแล้วยกขึ้นมาให้คุณพร้อมกับยา แล้วก็อย่าดันทุลังไปทำงานนะ ส่วนช่วงบ่ายกลับมาจากร้านแล้วผมจะมาดูคุณใหม่ พอบอกลาเสร็จจิงฝานก็ออกจากห้องของจางเจ๋อหมิงไป ปล่อยคนป่วยนอนอยู่อย่างนั้นคนเดียว